กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของ Most News นะครับ วันนี้ 18 สิงหาคมเป็นวันวิทยาศาสตร์ครับ คุณผู้ชมครับ เรื่องราวของวิทยาศาสตร์นั้นอยู่รอบๆตัวของเรา ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนเลยทีเดียว หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าอาชีพการงานของเรานั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์มากหรือน้อยแค่ไหน ในคำตอบเหล่านี้นั้นทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช.ครับ ก็ได้ร่วมกันจัดนิทรรศการในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2557 นะครับ โดยเฉพาะวันนี้ถือว่าเป็นวันวิทยาศาสตร์ที่เราน่าจะมีโอกาสในการสำรวจว่าในแต่ละวันเราได้ใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์มากหรือน้อยคุ้มค่าหรือไม่ เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้เลยทีเดียวว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ ถ้าหากว่ามีเรื่องของการคำนวณ มีเรื่องของการสังเกต มีเรื่องของการตั้งสมมุติฐาน และมีเรื่องของการทดลอง นั่นแหละครับวิทยาศาสตร์ และเราจะใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างไร ในเรื่องของการที่จะนำไปประยุกต์นะครับในเรื่องของการทำงานในการทำธุรกิจในการใช้ชีวิต เดี๋ยวเราติดตามสกู๊ปพิเศษกันนะครับในช่วงของ MOST ISSUE ครับ ก่อนที่จะไปชมสกู๊ปพิเศษนะครับก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนั้นย้อนกลับมาดูนะครับว่าแต่ละวันเราเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์มากน้อยแค่ไหน ถ้าหากว่าใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายอยู่ในท้องตลาด แม้กระทั่งเราที่เป็นลูกค้าจะไปซื้อสินค้านั้น แต่ละครั้งเราก็ต้องคำนวณใช่ไหมครับว่าสินค้านั้นถ้าหากว่าเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่น้ำหนักเท่าไหร่กี่กิโลนะครับและเวลาที่เราจะคำนวณเราก็ต้องรู้เลยนะครับว่าตอนนี้นั้นราคาประมาณเท่านี้จะสามารถนำไปทำอาหารได้กี่จานปริมาณสักเท่าไหร่ วิธีคิดคณิตศาสตร์เกี่ยวข้องกับพ่อค้าแม่ขายและลูกค้าอย่างเรา นอกเหนือจากนี้อาชีพอื่นๆนะครับลองไล่มาเลยก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้าราชการนะครับคุณครูนะฮะรวมไปถึงอาชีพทหารตำรวจและอีกหลากหลายอาชีพในแต่ละวันเราเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทั้งนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำงานทางด้านนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์โดยตรง วันนี้อาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีความต้องการอย่างมากนะครับหลายๆคนที่ก้าวมาสู่วงการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีล้วนแล้วแต่เป็นคนที่จะมีความสำคัญในการจะผลักดันให้ประเทศของเรานั้นมีความก้าวหน้ามีความทันสมัย ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้ตัวเราเปลี่ยนแปลงทำให้สังคมเปลี่ยนไปทำให้ประเทศชาติของเรานั้นมีโอกาสในการที่จะแข่งขันกับนานาประเทศได้อย่างดีทีเดียวทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช.ครับก็ได้ร่วมกันในการจัดนิทรรศการในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2557 งานนี้น่าสนใจอย่างไรทำไมรายการเราถึงเน้นถึงย้ำถึงเชิญชวนให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนั้นแวะไปชมงานกันเพราะว่าจะเป็นการรวบรวมเนื้อหา หลากหลายที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์นะครับที่มีอยู่ในชีวิตประจำวัน คุณผู้ชมขึ้นรถเมล์นะครับ ลงเรือต่อรถไฟฟ้า แม้กระทั่งจะไปไหนมาไหนคำนวณระยะทางคณิตศาสตร์ทั้งนั้นครับ แต่ว่าเป็นคณิตศาสตร์ที่ง่ายๆ และหลายๆคนก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่คณิตศาสตร์เหล่านี้นั้นทำให้เราสามารถวางแผนชีวิต แล้วก็ใช้ได้อย่างเกิดประโยชน์อย่างเต็มที่เลยทีเดียว นอกเหนือจากนี้นะครับยังมีเรื่องของคณิตศาสตร์กับโรงพยาบาลด้วย เกี่ยวข้องกันอย่างไร เพราะว่าคุณหมอพยาบาลและคนในแวดวงสาธารณสุขที่มีหน้าที่ในการดูแลเอาใจใส่ในการรักษาคนไข้นั้น ก็จะต้องมีเรื่องของวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลยนะครับ เพราะว่าการรักษาคนไข้ในแต่ละกรณีนั้น ก็จะต้องอาศัยความรู้ของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับของพยาบาลที่มีความสามารถมีประสบการณ์ แล้วเราจะต้องใช้วิทยาศาสตร์เหล่านี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็นอกเหนือจากนี้ยังมีเรื่องราวของวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับแม่ค้า และอีกหลากหลายกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์มากมายเลยทีเดียว ยิ่งวันนี้เป็นวันวิทยาศาสตร์แล้วก็หลายคนที่เคยมองวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องยาก ลองหันกลับมามองใหม่ครับ เรื่องราวเกี่ยวข้องกับฟิสิกส์เคมีชีวะ ตอนที่เรียนหนังสือนั้นอาจจะต้องท่องอาจจะต้องจำอาจจะต้องคำนวณมากมาย แต่ว่าในชีวิตประจำวันของเรานั้น ถ้าหากเอาความรู้ที่ได้มาทั้งหมด มาประยุกต์มาลองหาวิธีการใหม่ๆ ในการคำนวณในการคิด เชื่อไหมครับ วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่สนุกอย่างยิ่งเลยทีเดียว โดยเฉพาะคนที่เก่งคำนวณเรื่องของตัวเลขนะฮะหลายคนบอกว่าไม่ได้เรียนสูงเลย แต่ว่ามีความรู้มีความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญอย่างยิ่งคำถามง่ายๆคุณผู้ชมครับ ณ วันนี้เวลาที่เราเข้าไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าจะไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมซื้อของมากชิ้น มีกี่ครั้งครับ ที่คุณผู้ชมจะสามารถคำนวณราคาต่อชิ้นออกมา ก่อนที่ทางแคชเชียร์หรือว่าคนขายนั้นเขาจะกดเครื่องคิดเลขนะครับ เป็นเครื่องนับเงินนั้น แล้วก็บอกกับเราได้ว่าราคาทั้งหมดนั้นกี่บาท ถ้าหากว่าใครที่สามารถคำนวณได้นะครับ ก็จะไม่มีความผิดพลาดในเรื่องของการจ่ายเงินไปในแต่ละครั้ง เหล่านี้คือวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันครับ เราจะไปติดตามกันนะครับว่าสกู๊ปพิเศษวันนี้จะทำอะไรให้กับเราสามารถใช้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมได้ เราไปชมกันเลยครับ
ครับผมอีกหนึ่งนิทรรศการนะครับที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับนั่นก็คือในส่วนของข้างหลังผมนี่เองครับก็คือในส่วนขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรือว่าอพวช ของเรานี่เองนะครับก็คือได้นำนิทรรศการในส่วนของคณิตศาสตร์นะฮะรอบตัวเรานั่นเองนะครับผมบรรยากาศภายในนิทรรศการนะครับจะน่าสนใจ แล้วคณิตศาสตร์นะครับจะมาเกี่ยวข้องและอยู่รอบตัวเราได้อย่างไรนะครับ ติดตามได้จากรายงานครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะอพวชนะคะ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเนี่ย เราก็ได้นำนิทรรศการนะคะ คณิตศาสตร์ที่อยู่รอบตัวเนี่ยมาจัดแสดงที่นี่นะคะ ซึ่งสำหรับนิทรรศการชุดนี้เนี่ยเราก็มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องของคณิตศาสตร์หลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ แต่ว่าทุกเรื่องเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคณิตศาสตร์ที่อยู่รอบตัวเราทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ที่อยู่ในตลาดนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเด็กๆ หรือว่าผู้เข้าชมเนี่ยก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของ การชั่งน้ำหนัก การเรียนรู้เรื่องของมาตราวัดต่างๆนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องของอุปกรณ์เครื่องชั่งต่างๆนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีคณิตศาสตร์ที่อยู่ในโรงพยาบาลอันนี้อาจจะงงว่าเอ๊ะคณิตศาสตร์ในโรงพยาบาลเป็นยังไง จริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยมีคณิตศาสตร์ที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับตัวเราเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หรือว่าเครื่องมือวัดต่างๆ ทางการแพทย์เนี่ยก็มีเรื่องของคณิตศาสตร์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เรื่องของดัชนีมวลกาย ซึ่งเราก็จะมีเครื่องวัดดัชนีมวลกายเนี่ยมาให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองไปชั่งดูว่าท่านเนี่ยมีน้ำหนักอ้วนหรือผอมไปหรือเปล่านะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของคณิตศาสตร์ที่อยู่ใน เขาเรียกว่า Infinity Fair หรือว่าสวนสนุกอนันต์นะคะสำหรับในโซนนี้เนี่ยก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของ ความน่าจะเป็น แล้วก็โอกาสต่างๆนะคะ ที่เราจะถูกรางวัลเวลาที่เราแบบเล่นเกมต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของสถิติแล้วก็ความน่าจะเป็นนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของคณิตศาสตร์ที่อยู่ท่าเรือเรื่องของ GPS การขนส่งนะคะ เรื่องของ อะไรอีกล่ะ เรื่องของคณิตศาสตร์ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ เราจะได้เรียนรู้เรื่องประวัติของตัวประวัติศาสตร์ของตัวเลขนะคะ เรื่องของประวัติศาสตร์นักคณิตศาสตร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ แล้วก็คณิตศาสตร์ที่อยู่ในบ้านของเราเองนะคะ เรื่องของแบบ พวกเก้าอี้ต่างๆ ที่มีรูปทรงต่างๆเนี่ยเขาก็ออกแบบภายใต้พื้นฐานของรูปทรงทางด้านคณิตศาสตร์เหมือนกันนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีคณิตศาสตร์ที่อยู่ในสวนสัตว์เปิดด้วยนะคะ อย่างเช่นแนะนำนะคะให้ไปดู ค่างห้าสี หรือว่าตัวกวางสามเขานะคะ พวกชื่อต่างๆของสัตว์เนี่ยก็จะมาจากตัวเลขหรือว่าลักษณะร่างกายของเขานะคะ ก็สำหรับนิทรรศการชุดนี้เนี่ยขอบอกว่าสนุกมากเลยนะคะ ถ้าเกิดมองไปรอบๆเนี่ยก็จะเห็นเด็กๆเนี่ยเขาได้มาเรียนรู้เรื่องราวของคณิตศาสตร์ ซึ่งไม่ใช่คณิตศาสตร์ที่แบบอยู่ในตำราเรียนนะคะ แต่ว่าเป็นคณิตศาสตร์ที่ทุกท่านเนี่ยจะได้ ร่วมสนุกไปกับตัวเนื้อหานะคะ แล้วก็ได้เจอประสบการณ์กับการได้เรียนรู้คณิตศาสตร์ ผ่านประสบการณ์การทดลองด้วยตัวของทุกท่านเองนะคะ คณิตศาสตร์จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปถ้ามาชมนิทรรศการชุดนี้นะคะ
มาจากโรงเรียนวารีค่ะ
วารีชีวารีเชียว
ก็ <coughs> ได้ความรู้เกี่ยวกับตาชั่งขนาดของวัตถุค่ะ ฝึกการ
ฝึกให้เรามีความรอบคอบค่ะ
สังเกต
ก็เป็นประโยชน์นะคะกับเด็กนักเรียนนะคะก็ จะได้ความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์มีคณิตศาสตร์นะคะมีหลายหลายๆอย่างที่เขาจะสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ในห้องเรียนของเขาได้อะค่ะค่ะดีค่ะมีประโยชน์กับเด็กๆนะคะแล้วก็คนบุคคลทั่วไปด้วยค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ คุณครูนักเรียนโรงเรียนต่างๆนะคะแล้วก็บุคคลทั่วไปนะคะเข้ามา ดูงานนะคะในนิทรรศการนะคะ เพราะว่าในนี้นะคะมีความรู้นะคะ มากมายนะคะ ให้ทุกคนได้สามารถนำเอากลับไปใช้ได้อะค่ะ
ทั้งนี้เยาวชน นักเรียน หรือประชาชนที่สนใจ สามารถเข้าชมงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ปี 2557 ได้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 28 สิงหาคม ภายในเวลา 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ เฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา จังหวัดเชียงใหม่ หรือติดตามข้อมูลข่าวสารหรือรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.nsm.or.th/nst2014
มาถึงตอนนี้ทุกท่านก็คงทราบแล้วนะครับว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นเป็นเรื่องง่ายเรื่องใกล้ตัว เป็นเรื่องที่เราไม่น่าจะมองข้ามไป ขอให้ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และถ้าหากว่าใครที่อยากจะชมความก้าวหน้าความทันสมัยของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ก็ต้องไม่พลาดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2557 นะครับที่เชียงใหม่จะจัดถึงวันที่ 28 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับอีกแค่ 10 วันนะฮะเวลาผ่านไปรวดเร็วมากเลยทีเดียว แต่ว่าความรู้ยังคงมีอยู่ถ้าหากว่าเราจะใช้เวลาที่มีในการศึกษาในการค้นคว้าได้ประโยชน์อย่างแน่นอนครับท้ายนี้เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับส่งคำตอบเข้ามาร่วมสนุกกันครับกับภาพยนตร์เรื่องลูซี่สวยพิฆาตครับกับคำถามที่ว่าสารเคมีที่เข้าไปในร่างกายของลูซี่นั้นทำปฏิกิริยากับอวัยวะในร่างกายอะไรมากที่สุดนะครับ MN1 ก็คือหัวใจ MN2 ก็คือสมองนะครับดูว่าเป็นอวัยวะใดนะครับท่านทราบคำตอบแล้วส่ง SMS มาได้นะครับเลือกคำตอบที่ถูกต้องพิมพ์ MN1 หรือ MN2 นะครับส่งมาที่ 4689110 ครั้งละ 3 บาทนะครับแล้วก็มาร่วมลุ้นกันใครที่ส่งมากก็มีโอกาสร่วมลุ้นได้มากนะครับกับรางวัลก็คือบัตรชมภาพยนตร์ 2 ที่นั่งและบัตรโยนโบลิ่ง 2 ที่นั่งเช่นเดียวกันมีผู้โชคดีอยู่ 2 ท่านในแต่ละสัปดาห์ขอขอบคุณทาง Major Cineplex ด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับก็มาพบกับเรื่องราวความรู้สาระต่างๆโดยเฉพาะข่าวคราวในวงการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันได้ใหม่ใน Most News วันนี้ผมวิชัยวรธานีวงศ์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
คำถามประจำสัปดาห์ ภาพยนตร์เรื่องลูซี่สวยพิฆาต สารเคมีที่เข้าไปในร่างกายของลูซี่ทำปฏิกิริยากับสิ่งใดในร่างกายมากที่สุด MN1 หัวใจ MN2 สมอง ส่งคำตอบผ่านทาง SMS โดยเลือกคำตอบที่ถูกต้องพิมพ์ MN1 หรือ MN2 ส่งมาได้ที่ 4689110 ครั้งละ 3 บาท ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์จาก Major Cineplex 2 ที่นั่ง และบัตรโยนโบว์ลิ่ง 2 ใบจำนวน 2 รางวัล